ขี้ใครเนี่ย
โอ้โหทำไมขี้เกียจสั่งหลังยาวอย่างนั้นล่ะลูก
천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่อง i -Tim Aomsin Kids นะคะ
และวันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นกับมี่
มีมี่
กับหนู Hamster ที่ชื่อว่ามีมี่
นี่นะคะน้องมีมี่ แต่ว่าโบโบ
มันกัดครับ
มันกัดกันนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กกว่าโบโบ
กรงพ่อ กรงมันอะเละเทะมากเลย
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ
กรงของ
นี่ มีมี่แกะ
อ้าวน้องมีมี่เอาน้องโบโบมาเล่นด้วยสิครับ
ไม่อ่ะมันกัด
พี่ไอติมจะรีวิวเดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องตก
ห้ามตกนะ
โอ้โหมีมี่ เอารีวิวรถกับน้องมีมี่
มีมี่ชอบอึนะคะทุกคน
ชอบอุ๊
มีมี่ชอบอื้อนะคะทุกคนมีมี่อ่ะ
พ่อครับตอนหนูจับตอนนั้นน่ะมี่ไม่เห็นจะอึใส่หนูพอหนูให้มันเข้ากรงมันก็เข้าห้องน้ำไปอึเลยพ่อ
น่ารัก เอารถมาให้มีมี่หน่อยเร็ว
เขาให้แกะตรงนี้นะไอติม
ไหนเอารถมาให้มีมี่ขี่ด้วยมีมี่มีรถอะไรบ้างให้น้องมีมี่ขับ
เดี๋ยวเรา
มีมี่ได้ขับแล้ว
มีมี่จะได้ขับรถแล
ไอติ้มไม่รู้ไอติมไม่ฉีกตรงนี้
ว ว้าวรถมีมี่ออกมาแล
ทุกค้นคะนี่ค่ะ
ว
เดี๋ยวให้มีมี่เลือกดีกว่าว่าจะเอาคันไหน
มี่จะเอาคันไหนเหรอ
ถ้ามีมี่อยู่ที่คันไหนแสดงว่าชอบคันนั้นแน่
ฮัลโหล
มีมี่ไม่รู้เรื่องหรอก
เขาอยู่คันนี้อ่ะ
มันเป็นรถมินิคาร์ ใช่ไหม
นี่จะแบ่ง
ให้มีมี่เล่นด้วย
มีมี่เดินหนี
และ
อันนี้สีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างครับ
ค่ะบนน้ำเงินกับ
อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
ส้มกับ เหลืองครับ เหลืองกับ เทา
มีมี่ชอบหรือเปล่า
ดำ
แดง
เขียว
มันซิ่งไหมมันซิ่งไหมเนี่ย
แมง มีสิ่ง
นี่น้องมี่เดี๋ยวเรียงรถให้น้องมี่
อ้าวเรียงรถเร็วเรียงรถแต่ละสีเร็ว เริ่มจากสีไหนเนี่ย
มีหมดนี่เล
มีทุกสีเลยครับ
ย
สี
ให้น้องมี่วิ่ง
นี่ ดูเหมือนว่า น้องมี่ จะชอบ นี่ตก
ให้ตกน้องถ้าตกนะน้องดื้อ
เอาน้องโบโบมาด้วยสิครับ
ไม่เอา
มันกัด ขนาดพ่อยังโดนกัดเลยพ่อทำกรงมันเละเทะหมดเลย
มีมี่วิ่งสิครับ
มีมี่ชอบวิ่ง
มาแล้ว
น้องมี่ก็จะชอบเล่น
อู้ทำไมโบโบตัวเบ้อเร่อเลยลูกมีมี่ทำไมตัวเล็กจังเลย
มีมี่เล่นกับโบโบ
ส่วนโบโบ้ก็เล่นกับมี่แทน
เอ๊ะทำอะไรวะมีมี่
พ่อน้องกลัวรถเหรอ
น้องกลัวรถไหมน้องชอบรถไหมถามโบโบดิโอ้โหเจ้าโบโบ
ชอบรถไหม
โบโบชอบรถไหม
ชอบรถไหมคะ
ทำไมโบชักกระตุกอย่างนั้น
รีวิวหน่อยเร็วรถมันเป็นยังไงบ้าง
ไอโบมัน
รถมันเป็นรถแบบไหนเนี่ยมีภาษาจีนด้วย
ใช่ภาษาไทยกับ ภาษาจีนก็มี
อือหือ
ชน โคตรประมาณมากเลยโบอะ
โอ้ย
โบโบเขากัดเฉพาะพ่อมั้งเขาไม่ค่อยกัดแม่กับพี่ไอติมหรอก
อย่าไปเล่นอย่างนั้นนะ
กับพี่ออมสิน
ใช่เขาใจดีแล้วเนอะ
มีมี่ตุด น่ารักจังเลยนะ
มีมี่ตุดเฉียวมากเลยเพราะว่าเราซื้อทรายที่เป็นสี
เขียว
เขียวมา มีมี่นางน่ารักมากเลยนางไม่กัดนะครับ
น่ารักจังเลยนะเนี่ย
แต่โบโบ้เขาจะชอบ
กัด
กัดคนแปลกหน้า
แต่คนแปลกหน้า
มีมี่ขี้อ่อน
มีมี่ขี้อ้อน
แต่นี้เป็นเจ้าของของเขาแล้วเจ้าของของเขามีพ่อ
ใช่ไหม นี่
เป็นเจ้าของของเขา ส่วนหนู
เอาเลือกรถ
ไอมี่มันอ้วน
ให้มีมี่หน่อย
โอ๊ะ
ให้มีมี่เอารถคันสีนี้ละกันนะ
มีมี่ชอบไหมลูก มีมี่ชอบหรือเปล่า
และคันนี้อะคะชอบไหมโบ น้องโบชอบคันสีเหลืองเหรอได้ค่ะได้
น้องโบชอบไหม
ว้าว
เอาแหวนให้น้องโบหน่อย
เย้ ดิม
ไอติมแกล้งน้องนะ
ไม่เอา
ห้ามไปดักคนดักแก
ไม่ต้องดักให้เขาเดิน
ได้
จะเอโบ รถที่2คันแล้ว
โอ้โหตกแล้วนางตกแล้ว
มันจะดื้อ
แล้วจะมาทำไมเนี่ย เอาชอบสีไหนถามมิมี่สิ
โบโบชอบสีไหนคะ
ถามมิมี่สิมิมี่ชอบสีไหน
อ๋อโบชอบสีดำโบชอบสีดำ
จะให้มี่ขี่สีเขียวกับ้สีเหลือง
โอ ยทำไมสันหลังยาวจังเลยน้องโบ้อะ
ขี้เกียจชอบนอนนอนอย่างเดียว
ขี้เกียจชอบนอนมากเลย
นี่อันนี้คือน้องมี่น้องมี่กับอีโบ
ถามสิหิวข้าวไหมน่ะ
หิวข้าวไหมคะ
ทำแรง
พ่อเขาหิวข้าว
นางเพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ย
ไม่พ่อไปปลุกเขาไง เดี๋ยวเขาตกนะ
ถามดิ ดื้อไหมเนี่ย เมื่อกี้นางกัดพ่อด้วย
น้องเขาชอบกัดหรอโบ
ใช่เอารถให้เขาเอารถให้เขาเลยครับ
พ่อดู
ไหนลองเลี้ยงรถสูงๆให้เขาที่เขากลัวไหม
ไอโบไอชักกระตุก
ถามโบดิโบชอบไหม
ชอบไหมพ่อ
เตรียมจับโบเอาวางไว้
โบชอบหรือเปล่าถามโบสิ
น้ำนม ขนาดนั้นเลยเหรอโบ
มี่กับโบ
โบชอบสูงสูงไหมคะ
แม่ ดูไอ้มี่ทำ
โบไม่ชอบสูงสูง
มันอ้วนมากเลย
เอาสิ พ่อมันพังหลายคนแล้ว
เดี๋ยวโต เกือบโต
มันพังแล้วมันพังหลายคันแล้วอุ้ยพี่จิมก็ยังจะมาทำอีกเหรอ
อ่ะพี่ติมเลี้ยงรถซิ่งๆเดียว
แว้มตกนะไอ้โบ
เห็นไหมแล้วมันพังหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บไอ้มี่ดีกว่า
เดี๋ยว
มีมี่
เจมไม่ทำแรงอ่ะ
พี่ติมเนี่ยชอบแกล้งน้อง
ห้ามไปห้ามไปห้ามไป เบอร์
ไอ้มี่ไม่ชอบให้พ่อทำแบบนั้นอ่ะ
ก็นางก็ชอบมาหาพ่อไง นางจะลงอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาให้นางขึ้นนางก็จะลงอ่ะโอ้โหนางจะลงอย่างเดียวเลยอ่ะ
พ่อเอาไอติมเอาไอโบไปเก็บได้ไหม
มีมี่
ทำไมอ่ะตรงมันเละเลอะเทอะ
ไม่
ไม่นางไม่ตกหรอกเราต้องระวัง
แต่พี่ไม่จับนะถ้ามันตกอ่ะ
เขาไม่กัดไอติมหรอก
พ่อเมื่อ กี้เขาไม่กัดหนูอ่ะพ่อ น่ารัก
โอ้ทำไมเร็วจังเลยโบโบ ทำไมวิ่งเร็วจังเลย
มารีวิวรถหรือมา
รีวิวรถให้โบโบแต่ทำไมโบโบไม่มีใครสนใจรถเลยนั่นนางก็จะลงอย่างเดียวลูกเอาพี่ออมไปทางนู้นเลย
จะมาว่าอย่างเดียวเลย
จะหาพ่ออย่างเดียวเลย
เจอหน้ารถก็น่ากลัว
โบ โบห้ามกัดพ่ออีกนะโบ นางโบอ่ะ
มา
โอ้ยมีตกแล้วโอ้ย
ไอ้มี่
มีตกแล้ว
ลูกสาว ลูกสาวนางว่าเอาแต่กัดนิ้วตัวเองอยู่เลย
กายจะดื้อเหมือนเดิมไหมดูสิ ไม่ดื้อแล้วไม่ดื้อแล้วห้ามดื้อนะไอ้มี่พ่อไม่ดูแล
นางจะลงอย่างเดียวเลย
กลัวเขากลัว
พ่อเมื่อกี้พวกเขาตีลังกาเปล่า ทำหน้ากลม
ชอบแหย่เขา
ยืนสองขา
ติมมาชอบแหย่เขา นั่นเห็นไหมนาง น่ารักนางจะเล่นกับพี่ไอติมเรื่อยเลยนางจะเล่นกับพี่ไอติมเลย
โอ้ โอ้ยรถคันนี้นี่ทำไมมัน
แม่ไป แม่ไปมี่จะไปไหนคะ ไอมี่ขี้อีกแล้วอ่ะ
น้องมี่ขี้อีกแล้ว น้องอะชอบขี้
ขี้
เอาทิชชู่มาเช็ดเร็วทิชชู่มาเช็ด
ขี้ใครเนี่ยนี่
โอ้โหทำไมขี้เกียจสั่งหลังยาวอย่างนั้นล่ะลูก ไม่มี
โอ้โหทำไมขี้เกียจสั่งยาวอย่างนั้นล่ะลูก ไม่มี
ใครกล้าเลยแบบพี่ไอติมจับเลย น้องโบ้ขี้เกียจสันหลังยาวมากเลยลูก โตเร็วมากเลยเนาะ
ใช่พ่อ ตัวเร็วกว่ามี่อีกอ่ะ
มีมี่จะลงอย่างเดียวเลยมีมี่อ่ะ
นี่กับโบ
โอ้ยที่ซื้อรถมาเนี่ยรถพี่ไอติม จะให้น้องเล่นน้องก็ไม่เล่นเลย
โบ โบห้ามไปค่ะห้ามไป
โอ้ยตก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 โอ้โหน้องตกอีกแล้วเผลอไม่ได้เลยน้องเนี่ย ทำไมน้องอ่ะชอบกระโดดจังเลย
พ่อโบจะตกนะ พ่อโบจะตก
โบไม่ตกหรอกโบพ่อไม่อยากเล่นกับโบเดี๋ยวโอ้โหโบจะกัดอย่างเดียวอ่ะ โบจะกัดอย่างเดียวต้องเล่นกับแม่โบก็ชอบแม่
เขาชอบหนูไหมพ่อ
ชอบเขาไม่กัดพี่ไอติมเลย
แต่ติมจับเขาแรงไง
พี่ไอติมชอบเล่นแรงกับน้องอ่ะ
ไอ้โบ้เดี๋ยวก็ตก
ก็หนูกลัวน้องเขากัด
โอ้ตกตกเดี๋ยวพี่ไอติมพี่ไอติมพี่ไอติมน้องจะตกแล้ว
ไม่ตกครับ
ตกหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหอยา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 
วันนี้
ไอ้โบ้ห้าม
โบเอ้ย โบไม่กระโดดแต่มีมี่กระโดดอย่างเดียวลูก
จังซีมันก็โบกับมีจังซีมันก็โบกับมี
โอ้ย โอ้ยพอจับไม่ทันจะมาหาพ่ออย่างเดียวดูดิ ดูดิดูดินางจะหาพ่อกระโดดอย่างเดียวอ่ะ คอยดิคอยดิคอยดิ
เดี๋ยวโต๊ะอย่าเพิ่ง
อ๋อพี่อม
โอ้โห
พ่อพี่อมสิน
กระโดดนางอยากลง
พ่อเขาทำมา
ไป
อย่าทำห้างนะ
ถ้าไม่เล่นรถอ่ะพี่ไอติมก็รีวิวรถไม่ได้เลยอุตส่าห์ซื้อมาให้น้องเล่นด้วย
ชอบพ่อแน่
ทำไมชอบกระโดดหาพ่อ
ใช่นี่
ไอ้โบ้มันก็กลัวตกแต่ไอ้มี่ชอบรู้คนรับไง
อัปเดตหลังจากที่เราเลี้ยงมาเกือบ1 เดือน
ติมจับมันด้วย
เจ้า มีมี่ก็ตัวเท่าเดิมแต่เจ้าโบโบ
ตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้นมากขี้เกียจสันหลังยาว ทำไมหลังยาวอย่างเงี้ยโบโบเอาพี่ไอติมจับมาทักทายดิ
พ่อเมื่อกี้โบ้เขาดม เต่าหนูด้วย เขามาดมเต่าหนูด้วยพ่อ
เดี๋ยวนี้ก็จะมาหาพ่ออีก
เขามาดมจุกแลหนูที่มีเต่า
กลางคืนน่ะนางโบโบเนี่ยไอตัวเนี้ยชอบวิ่งมากเลยครับ
ชอบวิ่ง
พ่อมี่
มีจะตกแล้วมี่เอ้ยจับแทบไม่ทันเลย
ไอ้ตัวน้อง
เอารถแกล้งน้องนี่เอารถแกล้งน้องนี่โอ้โหตัวใหญ่กว่ารถมากเลยอ่ะ เอารถกั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้เอารถกั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้
มันขึ้นได้
โบ้ทำไมเก่งอย่างเลยโบ้
ไอ้โบ้มันตัวสูงมันปีนขึ้นได้
เนี่ยปีนแล้วปีนแล้วน้องปีนแล้วไอติม
เป็นไงล่ะรถปีนเก่ง
อ๋อเป็นไงเป็นไง
ดูเอมี่ซิเอมี่จะปีนได้ไหม
มิมี่จะปีนหรือเปล่ามิมี่จะกระโดดหาพ่อดิ
ปีนไม่ได้อยากปีน
ปีนได้หรือเปล่าปีนได้หรือเปล่าโอ้โหนางวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย มิมี่ตกนะลูกพี่อ้อมพี่อ้อมตกตกโอ้โหนางคนนี้จะตกอย่างเดียวเลย
เกือบไม่ทันแล้วเนี่ย
พ่อไม่รักโบแล้วโบชอบกัดพ่อ
ไปเปิดทีวีปิด ดูเอมี่อ้วนมากเลย อ้วนมากเลย
ตรงนั้นเหรอ
เนี่ยไอโบ
โบโบจะไปไหนโบโบ เลี้ยงง่ายไหมเด็ก
เลี้ยงไม่ง่ายเลย
ๆมีมี่นี่พัน
พันโล
โลโบ
กับพันใจแอน
กับพันใจแอนโอ้โหใจแอนนี่แข็งแรงมากเลยนู่นนู่นนู่นไปแล้ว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 ทางนี้ครับ
จับจับจับ
โบโบ
โบ
อีโบยังไง
อีโบ อีโบ แกต้องเจอข้าไม่ตายจริง
โอ้โหทำไมปีนเก่งเลยโอ้โหทุบหัวน้องได้ไง
ต้องจือ
ทำไมเขารักพี่ไอติมอย่างนี้ อย่าทำน้องนะ พ่อเพิ่งสังเกตนะว่าโตโตมากเร็วมาก
ความแม่นยา
เขากินเก่งไหมพี่ออม
กินเก่ง
เราซื้ออาหารไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
100 บาท
บ้า
100 บาทที่ไหน โอ้นางจะปีนอย่างเดียวเลยโอ้โหโบไม่เหมือนมีมี่นะ
ไม่มีไม่
เอมี่จะตกอย่างเดียว เฮ้ยไอติมทำงั้นได้ไงอ่ะไม่น่ารักเลย
เอาพาน้อง bye bye สวัสดี เจอกันคลิปหน้า
พี่แต่พี่
เอาพาน้องมา bye bye เจอกันคลิปหน้าโอ้โหจะปีนไปนู่นแล้วน้องไปนู่นแล้วน้องไปนู่นแล้ว
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มีมี่กับโบโบด้วยนะคะ
จับน้องมาโชว์จับน้องมาโชว์เร็ว
แต่ไม่จับโบโบ นี่
ให้พี่ให้
มันไม่กัดหนู
เขาเก่งไงมาทางนี้ดิ มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อยโบโบ
ไอติม
เจ้าของเขาไม่กัดหรอก
กัดเลย
เขาไม่กัดเมื่อกี้เขากลัวพ่อไงเขาไม่ค่อยถูกกับพ่อ
ขอลองจับโบโบได้ไหม
จับได้เขาไม่กัดเขาใจดีแล้วตอนเนี้ยแต่น้องๆหนูๆก็ต้องระวังนะครับ คืออันนี้เราเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของเรามันก็เลยเชื่องเป็นบางคน
ลองให้พ่อจับดิไอติม
แต่เขาจะอยู่กับแม่ไม่กัดนะครับแต่อยู่กับพ่อชอบแกล้งพ่อ
ชอบแกล้งพ่อ แต่
ไม่เอาพ่อปล่อยแล้วเอามาทักทายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่ Aomsin
กับน้องมีมี่ ไอโบปีน
โบโบโอ้โหเร็วจังเลยโบโบมา โบโบ
โชว์แต่น้องมี่อยากลองจับน้องโบ
พี่ออมลองดูพี่ออมลองดูพี่ออมจับโบโบดูพี่ออม
โบโบ
พี่ออมก็จับได้นะให้เขาใจดีก่อน
เขาใจดีก่อน
ไม่เคยจับไอ้โบหนูกลัวมันกัด
ไม่กัดหรอกเอาพี่ไอติมจับตัวนี้ไว้ก่อน
นี่ไม่กัด
ลูบหัวลูบหัวด้วย
นี่ไม่กัด
ขอใส่ถุงมือ
พี่ออมกลัวจนขอใส่ถุงมือแล้ว
แต่ถ้าหนูโดนกัดแล้วหนูจะไม่มีการยอม
ใช
แล้วน้องมี่่อ่ะพ่อ เกือบตก
หนูจะไม่มีการไม่ยอมแพ้ หนูจะยอมอุ้ม ไม่มีการ
โบโบ
ยอมจะมีการ
โบโบมาทางนี้แล้วมิมี่นี่ชอบกระโดดจริงๆเลย
ตุ้ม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 
ไปแล้วน้องไปแล้ว
อย่าตก
มานี่ไอ้โบ เดี๋ยวไม่ต้องใช้ถุงมือหรอกเขาไม่กัดแล้ว ตึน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 
ขี่รถแล้ว
มือสั่นเลยจับมี่จับเอเปิล
เอาจับมาโชว์หน่อยพี่ออมจับมาโชว์หน่อยพี่ออมกลัวก็จะใช้ถุงมือ
มือสั่นมาจับเอเปิล
แต่หนูไม่กลัวพ่อ
พี่ไอติมเก่งครับพี่ไอติมไม่กลัว เอาลองจับ พี่ออมลองจับ พี่ไอติมจับตัวนี้ก่อนจับน้องโบ้ก่อนพี่ไอติมจับน้องโบ้ก่อน
ไม่ใช่จับตรงนี้
น้องมี่ก่อน ไว้นางดื้อนางซนมากเลย ต้องใส่ถุงมือเพราะนางโบ้ดุ เอาโชว์พี่ไอติมโชว์ทีนี้จับด้วยมือเปล่าจับน้องโบ้ด้วยมือเปล่า เอาน้องมี่เอาน้องมี่ไหมพี่ออม อ่ะพี่ไอติมจับโชว์ดิ
พี่ออม
เขารักเจ้าของเขามากเขาไม่กัดหรอกเห็นไหมน่ะเอาจับมาโชว์หน่อยจับมาโชว์หน่อยเร็ว
จับ โบ
ไอ้อ้วนเอ้ยอ้วนน้องอ้วนอีพี่
ไอ้น้องโต น้องไม่มีการกัดเลยเหรอ
เอามาโชว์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 
จะพาน้องอุ้มก็ไม่อุ้มดีๆ
จะอุ้มดีๆอุ้มน้องดีๆ
อุ้มน้องอยู่
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
นี่ไม่ต้องพยายามเยอะยากเลยยาก
กลัวหรือเปล่าเจ้าของเขากลัวหรือเปล่า
เฮ้ย
เจ้าของกลัวไหม
ไม่กลัว โอ้ยเมื่อไหร่น้องโบจะขึ้นมาเนี่ย
มีมี่จะกลับแล้วนะ
มิมี่จะกลับแล้วนะ bye bye มิมี่ bye bye
บันเบนเบน และอย่าลืมหนู
อ้าวแล้วอย่าลืมไอติม bye bye เจอโบโบได้ใหม่นะครับ bye bye พี่ไอติมพาน้อง bye bye หน่อยเดียว
บ๊ายบายค่ะ
ไหนไม่เห็นเล
บ๊ายบาย
ย bye bye เอาให้ชัดๆให้ชัดๆใกล้ไปใกล้ไปไม่เห็นเลยเอาให้นิ่งๆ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 นะจับโชว์นิ่งๆโอ้โหนางก็น่ารักนะนางไม่กัด
บ๊ายบาย คลิปหน้าค่ะ
นางไม่กัดพี่ไอติมเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ